แตกวะ แตก โอ้ย บ่แม่นความตากนี่
เอาล่ะ เอาล่ะ
เนี่ย เขาว่าลงเนี่ย รวมกันแท้ๆ ละ ฮู้ได้จังได๋ว่ามันอยู่นี่ไกล คือผมมาหว่าน แต่กูกางมองมันยังบ่ถือกางอยู่อาทิตย์หนึ่งพุ้นน่ะ ผมน้อยเห็นกูกางก็กางนำกูภาคก็ได้ กางหุ่นฝน
<laughs>
เขารอได้ 10 กว่าโตเด้ล่ะ ปลาย่าง
เพิ่นพอปิ้งแล้ว ทะเลาะ มันแต่ปลาขะแยง
เมียไข่ครับ
โตกับปิ้งแซ่บ ปิ้งคักเลย
ปลาแยงปิ้งแซ่บเด้อ
แม่ไข่ แซ่บดอกแกงน้ำ
ว่าดูได้ดู แฮกกี้อ่ะ แนะนำว่า ฟาดขึ้นหมดไป
รวมบ่คือ
รวมกันอยู่ รวมทั้งนี้แหละ รวมอยู่หม่องตื้นนี่แหละ ไม่บ่ขึ้นหมดแล้ว ไม่พากันโยนไว้ทั่วทีปทั่วแดนเนาะ ตาย ไม่เป็นตายแล้ว
ตัวใหญ่ๆ มาลุ้นนะ ตัวใหญ่ๆ มา
แม่นแล้ว เจ้าหว่านอีกทีเดียวหนึ่งอะ ตัวรอหว่านหาเทื่อได้ห้าตัวเด้นั่น เจ้าหว่านเทื่อเดียวก็ได้ตัวเดียวตัว ลองเจ้าหว่านหาเทื่อคือเพิ่นเบิ่ง เจ้าบ่ได้ห้าตัวโลดอ่ะ พุ้นบักชานมันกำลังไลฟ์สดอยู่พุ้น